สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 6 พฤษภาคมนะฮะ เรามานมัสการวัดคีรีวันกัน หลังจากขับผ่านมานาน วันนี้เขาบอกว่า เป็นวัดที่มี รูปปั้นจำลองพระแก้วมรกตใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
กราบตรงนี้ด้วย
โอ้ มาดูครับ นี่ฮะด้านใน โอ้สวยงามมากนะครับ
อ๋อ
โอ้
เนี่ยค่ะจุดธูปเทียนตรงนี้
นี่ ให้ดูครับ
อืม
สวยงามมาก นี่ฮะ มีธูปเทียน จะมหาภูโคจะ มหายาโสจะมหาวันตุเมนิพพานิสะปัจจโยโหตุ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานพบเจอแต่คนดีๆสุขภาพร่างกาย99 บาทนะครับ สวยนะ แก้วมรกต สวยมากเลยล่ะ ขอของก่อนนะ เส้นทางท่องเที่ยวชุมชนวัฒนธรรมไทยวัด คีรีวงศ์
อ๋อ
อ่ะตีของแล้ว
อืม โอ้
เสียงแบบนุ่มมากฮะ ใหญ่
โอ้สวย
กังวานมาก มาดูครับเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนไทยวัดคีรีวงศ์ อันนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
หาวัดให้เจอก่อน
อันนี้พระแก้วมรกตที่เราอยู่
คีรีวงศ์ วัดคีรีวงศ์
อ๋อ นาคีใช่ไหม
พญานาค
พญานาคนะฮะ
นาคีจะเป็นพญานาคที่เป็นผู้หญิง นาคาจะเป็น พญานาคที่เป็นผู้ชายแต่พญานาคเราจะเรียกว่า
อืม
แต่เราเพิ่งทำบุญเมื่อกี้นี้ก็แตะที่ลำตัวท่านนะคะ ปากท่านบอก
โอเค นี่ฮะ พญานาค ขอให้ ทำผลบุญของข้าพเจ้านำไปสู่ น้ำไม่ไหวอะ <laughs> เดี๋ยวจะลูบหัวจะดูสีน้ำแล้วไม่ work นะฮะ นี่อันนี้ภาพมุมสูงครับ จากวัดคีรีวัน ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ จันและแม่ประภาพร ขอช่วยคุ้มครองให้ลูกชายประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานพบเจอแต่คนดีๆตลอดไปเลยครับสาธุ นี่ฮะ เทพทันใจ เรามาที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ประวัติพระโพ
พ่อหยวนแม่วานี่ฮะดูครับโอ้สวยงามเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน ไปนมัสการครับโอ้สวยงามมากนะครับ นี่ เดี๋ยวเรานมัสการกันครับ ให้ดูฮะสภาพภายในวิหารนะครับ สวยงามมากเลย นมัสการเสร็จแล้วครับไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ ตอนนี้เรามาที่วัดป่ากระทุ่มโบสถ์เก่าแก่อายุ200กว่าปีนะครับนี่เราจะไปดูกัน นี่ฮะทางเข้า โบสถ์กลางน้ำ นี่ครับ เราได้ธูปเทียนมาแล้วเดินนำเลยครับ ดูด้านในกันนะครับ นี่ฮะบรรยากาศโดยรอบ นี่ไงปิกนิกตรงนี้ได้สบายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะเราเดินแรงไป สะพานไม้มันโยกเยกนะครับ เสียวได้เสียว ได้เสียวได้เสียว นี่ฮะ โบสถ์อายุ200ปีครับ
เดี๋ยวได้ลงไปคุยกันใน น้ำ
ตรงนี้ถอด โบสถ์เก่าแก่200ปีครับ กว่าต้นไม้จะเกาะขนาดนี้นะ
อืม
มาเราแม่คาถาเงินล้าน ครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะเดินเล่นรอบโบสถ์ให้ดูบรรยากาศโดยรอบฮะ โอ้
บัวถ้าบัวแพงก็หน้านี้ก็ ซื้อเถอะเพราะว่ากว่าจะแบบ
เพราะว่าน้ำแรง
อืม
ลงไปตัดหญ้าด้วยพายเรือไม่ได้ โอ้สะอาดสะอ้านนะเนี่ย
ใช่ถ้ามีน้ำมาสวย
เนี่ยปิกนิกได้เลยเนี่ยจอดรถตรงเนี้ย
อ่าได้
ดู อะไรได้คุยกับอะไรนะรากบัว บายบายหน่อยบายบาย
แค่ไหน ขับแค่นั้นได้ อ๋อ
ไม่ได้เอานี่มา อ้าวกล่องมันแค่5ลูกเองเหรอ
ใช่ค่ะกล่องมันจะ5 ลูก
อืม ก็เป็น
อืม
บรรยากาศลมโชยๆนั่งแค่เสียงนกเสียงไม้
อร่อยเนาะ เอาแล้วสิ
อาหารไดเอท
อืม